สวัสดีตอนเช้าค่ะ กำลังจะไปทำงาน ก็เลยอัดวิดีโอคลิปซะก่อนว่า เรื่องของการเรียนออนไลน์ เก้าสิบแปด บาทเนี่ย เป็นเรื่องที่เราสมควรจะเรียนในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ลงทะเบียนเรียนมา เจอวันแรกที่เรียนก็รู้แล้วว่าขุมทรัพย์มันอยู่ในนี้มากมาย ก็เลยตัดสินใจเรียน เรียนแล้วได้ความรู้และก็สามารถนำความรู้เอาไปประยุกต์ใช้ในส่วนของ ตัวเองในการทำงานหรือธุรกิจที่มีอยู่ได้ แต่ตอนนี้ธุรกิจไม่มี แต่ชีวิตเราจะ ดีขึ้นถ้าคุณเริ่มทำณตอนนี้ โอเคไหมคะ เราเนี่ยอยู่ในโลกที่มันแคบไป ลองเปลี่ยนตัวเองซะหน่อย แล้วมาเรียนรู้คอร์ส เก้าสิบแปด บาทกัน แล้วโอเคค่ะ แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ